วิธีการ ตัดและเทใส่หม้อนะคะ แล้วคนเพื่อไม่ให้มันติดก้น แล้วเราก็เอากะละมังใส่น้ำหรือใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ ปิดไว้สัก พักหนึ่ง พอน้ำร้อนแล้วเราค่อยไปคนอีกรอบหนึ่ง เรามีอุปกรณ์เตรียมคือ ใบกะเพรา มะกรูด สุกแล้วค่อยใส่นะคะ แล้วเราก็มาคนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันติดก้นหม้อ เสร็จแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม ถ้าเราอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เราเปิดดูเลยค่ะ 5 นาทีผ่านไป มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ ลองคน ให้ เนื้อ ออกจากกันเพื่อไม่ให้มันติดกันจะได้สุกเร็ว จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วปิด อีกรอบหนึ่ง เรามาดูกันค่ะว่าน้ำแกงออกแดงเงาหรือยังคะ ถ้าแดงเงาแล้วคือเขาใกล้จะสุกแล้วค่ะ อันนี้ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ อีกสักพักหนึ่ง มันก็จะเข้มข้นขึ้น แล้วเนื้อก็จะนุ่ม น้ำก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือใกล้จะสุกค่ะ แต่ถ้ามันยังขาวอยู่ คือเขายังไม่สุกนะคะ เนื้อไก่มันยังไม่เปื่อยดีค่ะ ปิดอีกรอบนึง ได้เวลาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเตรียม ใส่ ใบมะกรูด แล้วก็ กะเพรา ใส่ประมาณนี้ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน นึ่งประมาณ 40 นาทีนะคะ ไก่ก็จะนุ่ม เรียบร้อยเราปิดแก๊สได้เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้1หม้อ4 กิโลค่ะ น่าทานไหมคะ อันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ